อ๋อโต ขยันอีหลีน้องบุญหลอยนี่ ยกสูงๆในกลัวแก่ไปเฮ็ดแช่งกันนั่นน่ะมันก็ถือขี้งัวมาแล้ว เออ แบบนั้นมันก็ถือขี้งัวหมดแล้ว อืม พาขยันอีหลีน้องหลอยชมว่าอยากได้เฮือน
นักบ่
บ่ได้นะ
บ่ได้นัก
กินกบคู่มือเนาะ กินมีแต่แน่มีแห้ง
เกิบก็บ่ไม่ใส่อีกนะ ยอม เอ้าเอาขึ้นได้อยู่บ่
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะไปเบิ่งทางผู้ เพื่อนน้องลอยว่าเป็นจังไดเพื่อนพี่น้องเพิ่นกำลังสิปูแป้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องบ่ชักช้าเสียเวลาเนาะจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่จอยนี่เด้อพี่น้องเนาะก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่จอยลงไปจังไดก็ ให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจคือเก่าเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอะไรที่ได้เบิ่งได้ชมนำ บ่จอยลงไปเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยบ่ว่าหลายใจห่าง ไปติดตามรับชมพี่น้องน้องลอย
สบายดี
อืมน้องบุญเพ็ง น้องบุญเพ็งเห็นได้ไรเจ้านะ ฮะ
สวัสดีป่ะลุงแล้ว จีจ้าขนมได้
พอเจ้าเห็นหยังเนี่ยนี่นะ
เห็ดไหม
เห็นไหม อ๋อเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดน้องลอย
เห็ดเล็บนี่แหละ
ฉันเฮ็ดแบบนี้ เบิ่งน้องเด้อ น้องบุญเพ็งน้องลอยไป ยกไม้แล้วไปเบิ่งน้องลอยยกไม้กัน เลย น้องลอยเฮ็ดได้อยู่บ่นี่เบิ่งกัน อ๋อโต ขยันอีหลีน้องบุญหลอยนี่ ยกสูงๆในกลัวแก่ไปเฮ็ดแช่งกันนั่นน่ะมันก็ถือขี้งัวมาแล้ว เออ แบบนั้นมันก็ถือขี้งัวหมดแล้ว อืม พาขยันอีหลีน้องหลอยชมว่าอยากได้เฮือน
นักบ่
บ่ได้นะ
บ่ได้นัก
กินกบคู่มือเนาะ กินมีแต่แน่มีแห้ง
เออก็บ่ไม่ใส่อีกนะ ยอม เอ้าขึ้นได้อยู่บ่
หัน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  หาใช้มันถือได้น้องร้อยเอ้ย หัน
เอาทางกบใช่ไหม
น้องลอย โอ้ ไปบางนายบุญเกิงเห็ด เอา ตัดกระตันฮอตคิดินบาทนี่ <laughs>
ไปลำ
เลยพี่น้องเลยป้าเถอะ จิ้มจิ้มใช่เลย ทางนี้คือคืออยากค่อยลง มอยกัน
ฮะ
ทางนี้คือค่อยลงมาพี่
อ๋อ เอามาละ มันมีน้ำเทียงด้วยมันมีน้ำเทียงใช่ มันเป็นชาวปูนชาวเหลี่ยมเฮ้ย
มัน
มันมึงก็คอย
อืม
วัดอะไรก่อน
ตัดเห็นยังไงกัน
ฮะ
ตัดเห็นยัง
ที่แปดนี่
เออ เอาไว้
ฟ้าค่ะ
เชื่อแต่บนกบก่อน กบอยู่บ่นี่นะ
ไหน
นี่
กบ
อะไรมันคืออะไร
อ้าว เบิ่งดูกบ
คือบ่ได้กิน
โอ้ย ก็สำนันหรือว่า นั่นมันเกี่ยงอะไรหรอกมันก็ไม่เกี่ยงนะ แต่มันมันใหม่อีก
จักแล้วหรือว่าเป็นต้มเต็มบ่ เห็นเขากบใส่ในเฮือนน่ะคือว่าคักแท้
โอ้ย ไม่เขาบริปาดอันนั้นไม่เขาเลื่อยนี่ครับจักเขาปาดมันลุบมันล้ม เดี๋ยวเห็นว่าเขียวจัก มันถือมันสัตว์เขาพุ่น มันให้มันเถียงมันพอแห้งแล้วเพื่อสิเถียง
ขึ้นอยู่กับผู้กบผู้ใด เห็ดมือใด
ฮะ
ขึ้นกับคนกบผู้ใด
นี่เขาปาดเนี่ยมันจื้อเขาจื้อเขาออกเห็นมัน จักเขาปาด ใส่ ปาดหยัง เราวะ
น้องลอย
ไหนกบ
ฟ้าเธอ
นี่เขาปาดคือแบบนี้
เฮือนน้องลอย
บอกว่าเมื่อยแล้วพ่อเลย
ไป
บอกบอกภาษา
อ่าไปทุ่งของแพ้ละเมื่อยละ อ่ะว่าแล้ว
ยังไงนี่
เอาของผักของตอน บ่าวจอยทุ่งหนึ่งนะจอย
โดยโดยขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
อ่าเธอ สั่ง
ที่เรากองไป
กูไม่เห็นบัตร
เฮ็ดกระตั้งนางแลนี่แหละ เฮ็ดดินเฮ็ด
เอาเอาน้ำนี่
ร้อยห้าสิบ กินแล้วมันสิได้
กินแล้วมันจะได้เกินห้าสิบติ
ไอ้ไอ้ได้ มันร้อยห้าสิบกับเอาเพิ่มบ้องนี่ว่าสามร้อยห้าสิบเลยสามร้อยแล้วเนาะ
กินรถ มันจะมันเศร้าเย็นมันบ่แซ่บ
กินแล้วมันเกินได้เจ้า
แต่ถ้าแล้วไปแช่ตู้เย็นจะไว้
วันนี้สามร้อยแล้วเจ้ากินมัน ปูมื่อนี้แล้วว่าวันนี้นะ
แล้ว
ปูมันบ่ได้ยากปานใดว่าเนาะ ปูมื้อนี้มื้ออื่นเฮ็ดหยังมื้ออื่น
ขึ้นหลังคา
มงหลังคาบ่
แม่น
บ่ ใส่กินแต่ว่า
บ่นะใส่โครงหลังคาก่อน
สนานเถียงช่างอีกแล้วไอ้เกิงนี่โอ้ย เถียงช่างมาได้เนาะช่างเนาะ ช่างไปเห็นตัวใดก็เห็นตัวนั้นตัว ขักแล้วไอ้เกิงไอ้ขักแล้วบัดนี้
ลูกมือ
มานอนได้แล้วบัดนี้
ลูกมือมันผู้หญิงไหน
<laughs> ย่อ มือย่อมือมือวานก็ มีแต่มือซื้อนี่ก็มีแต่ผู้หญิง
เจ้าสิตอกจะใช้ไอ้เกิง
<laughs> หลายกว่า
วานนี้เนาะวานนี้เนาะ
วันนี้
เมื่อวานนี้อ่ะ
จะได้มาประทันเนาะ
หนึ่งก็ผู้ มีแต่ลูกน้องช่างเลยพี่น้องเอ้ยมือขวามือซ้าย มือขวาช่างแล้วก็มือขวาไอ้เกิงป้า สิบ่มีมือซ้ายอีกบ่ไอ้เกิง
บ่
โอ้ยนางลอยอ่อนแอแล้ว บ่คือบ่ปากแล้วบาดนี้บ่ยิ้มช้ำ สงสัยหนักแล้วอันนี้ เมื่อยแล้วนางลอย
ข้าวไม่กินบ่
โอ้
<laughs>
คือบ่บอกบ่จอยชื่อให้แน่
อืม
คือหยังล่ะ
น้ำมะพร้าว
โอ้
น้ำมะพร้าวต้องสั่ง
น้ำมะพร้าวนะคันเขาชื่อมาน้ำ
จะแล้วบอกแต่เมื่อวานนี่ก็ซื้อแต่เมื่อวานนี่ก็พอแล้วเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อแล้ว
เอาไปได้ก็
แม่นแม่นแม่น
สองสามขวดก็เบิดสองสามปองก็เบิดเนาะ
มันคนละวันกันเลย จำสิกิ้งไงเกิงวันนี้กิ้งแต่ใต้เฮาเหนือ แม่นบ่ไอ้เกิง
แม่น
เฮ้ยหนึ่งเข่าทางล่างก็ได้นี่
ได้แล้ว โอ้ย คือยานลื่นแท้
ช่างให้ช่างตัดอีก
ตั้งให้ตอก
โอ้ช่างให้ตอก
อายุมันนั่น อ่าแดดๆครึ้มๆแดดๆครึ้ม
มันบ่ได้มันได้เฮ็ดบ่ได้เด้อ เนาะ
บ่ง่ายแล้วเอาพาย่างขึ้นไปมุงไว้ก็คือ
ๆแม่นความจะ
เออ
อ่า
พระก็มีพอแห้งเนี่ยเนาะ
เออ
ตอกคักๆได้ก็เงย
คันมันได้ย่อเนี่ยพ้นทุกข์ก็ได้เฮ็ดต่อ
บติเขาเปลือกบ่ได้เลือกข้าวสาด
เออ
กันได้ย่อได้
โอ้ยเลือกแล้วข้าวเปลือกเนาะมันสิขาข้อ
นั่นน่ะ
เอาไปเลยหมด
เออ
คันหอกินสิกินบ่
กินว่าไอ้กัง
กันตีเราหันสั้น
สั่นแต่มันเข้าดีได้
ๆต่อผู้มือจะมันเห็น
บ่แพ้ช้างตอกแป๊บเดียวเข้าซื้อไอ้เกิง <laughs> วาย
วนเวียน
หาได้อันเดียว
ล้มนั่งได้อีนางลอยนี่เนาะ
โอ้ย สู้ตายแล้วเพิ่นว่าสู้ตายแล้วบัดนี้ สู้ตายแล้ว
ไอ้เกิงได้ชะชูตายบ่ฉัน
ให้ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้สู้ตายแล้ว
ไอ้เกิง สู้ตายอยู่บ่
อย่าเผาถามเวลาเขาตอกตะปูจนมัน
มันสิคด
มันสิคอด
โอ้ย
มันสิคด
เออ
แม่นบ่มันเกี่ยวกันอยู่ติ
เอาแล้ว
โอ
มันสิคด้
ย
ตอกตะปูกั้นแขว
เอ้ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ตารางนี่ก็ได้แล้ว แต่ย่านแต่น้ำเด้อ เทพื้นให้เลยเด้อหัวหน้า
หันจิตากันแล้วนะไอ้เฮ้ย
สีดำมันสีดำ
เออหักดำปุ๊บ
พอดีหนึ่งมึงกอกน้ำมาก็ได้เลย
อ๋อ
อันหนึ่งแบบดำเต้ามันคือ
ให้
อืม
อยู่ดอกคันมันบ่เต้านี่บ่ได้
ให้มาลาวสั่ง อันน่ะสั่งไม้ตัวไม้
เฮ็ดเฮ็ดหลังคามาเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ
เฮ็ดอัน อืม
เฮือนไฟว่าซั่น
เรื่องไทย
โอ้ ให้บ่ลาวอีกแล้วบ่
นำมาเติม
เอา
ไปเลยไปเลย
ลูกเพิ่น ได้ฮีบุ
ให้มันแม่นๆหน่อยดิ
อันเรื่องตอกนั่นก็อย่าบ่ให้เว้า
พอกันเด้อ
บ่ถือจักเทื่อติ
พอกันเด้อพอกันเด้อ
ถูกจักเถื่อ
จากเส้นแล้วต่ออีก ลืมเบิ่ง พอกันเด้อ
สิบ
พอปูเด้อ
ไม่
ปูกับปูเราเลยนี่
เออ
อ๋อพอกันยังท่านตอบตะปูนะ
ยันแต่ช่างปูก่อนเนาะ
โอ้ยมันสิเกี่ยวหยังดิ มึงก็ตอกข้างนอกพุ่น
อืมเอา
เฮามุ่งข้างอันเฮาปูข้างในโอ้ยเว้าไปละ เก้
ตั้งบ่ได้ยังให้ช่างปูก่อนน่ะดีเนาะช่าง
อๆๆๆ โอ้ยเขาให้ยกเบิ่งว่าปูแล้วบ่หั่นนะ
แม่น
เอาแล้วนั่งจงอก
เมื่อยแต่นั่งแต่นอน
เออถ้าเวลาถ้ายามตลอดห้วย อ้าวก็บ่ได้เฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย
หลักนะ
เก็บซอให้เฮานะก็ เก็บซอกับสากสากก็หัก เอาก็กินฮอดสาก
อย่าออกเด้อเดี๋ยวแต่ปูดอน
เออ
ไปอยู่ใกล้แล้วได้
ฟาดมาแล้วปิ้ง
แม่นอยู่ว่าไอ้เกิงเอาสิงอได้บาดนี้เอาเอาเอา
พอบ่สองดอกนะบ่ เย็บสามแล้วเป็นได
ยิ้มให้มันแน่แล้วนะไอ้เกิง เจ้ายังหลอนบ่ได้ ห่าน
เอามันแน่นๆไว้โลด
ซอ
เอฟ ซี เป็นอะไร ตีว่าเช้าน้อยนี่ญาติมันรับน้ำหนักไม่บ่ได้ว่าซั่น มาเบิ่งแล้วมันบ่ได้น้อยได้พี่น้อง มันสมน้ำสมเนื้อเนาะบ่าวจ่อย
แม่น
สมน้ำสมเนื้ออะไรพี่น้อง
น้องร้อย เมื่อยก็เศร้าเด้อเจ้าหน่อยจะสีดอกเด้อ
บอกบอกเมียแหน่ไอ้เกิง บอกเมียจะแหน่บ่ปากเลยมึงไงเลย
เจ้าหน่อยสอดได้ เมื่อยแล้วก็พักผ่อนก่อน
เจ้าน้อยเพื่อนบ่แล้วเด้อเฮ้ย
ตุ้ยก่อนมันขึ้นเรือนได้เนาะ
ผัวปัจจิแลนไปเอาเมียอีกบ่แห้งแล้วทางนี้บ่ไปบ่มาอีกแล้ว
น่ะ
เจ้าซีตาบ่อย
ใส่สามก็ได้ ใส่สีก็ได้ใส่เป็นหาแล้วบ้านนี้ ยังสี่อยู่นะ ต่อกลางเลยดอก
อืม
ใส่ลายตาลานน่ะมัน ทำได้
อยู่แล้วไอ้
สมัครเลยเรื่องตอกนี่
ไอ้เกิงดึงสามเถื่อกันยังบ่รุด
นับเรื่องต่อ
แม่นบ่ไอ้เกิง
เพลงมาดินจังได๋ก็บ่พอแล้ว
แม่นปานหยังบาดนี้เฮือนเฮือนเดี๋ยวนี้ยกไปใช้บ่ได้แล้วเฮือนหลัง
โอ้โห ยังเฮิงเลย
เออ
บ่จอยไผตอกนี่
จักแล้ว
เจ้าถามดูไผตอกนี่
มัน
ไผใช้ตอกฉัน
ตัวแดด
นายบุญเกิงตอก
เอาผ่าขึ้นปูหลังคาพี่เด้อ
เออ จะนอนก่อน
หน่อยก่อน
อันนี้เอาแบบ
ยังบ่ได้ที่
ยังบ่ได้ที่
ยังเย็นอยู่เนาะ มันยังเย็นอยู่แม่นบ่สร้าง
มันยังเย็นเยอะมันยังบ่ย่าง
เย็นอยู่
ไอ้เกิงหัวจะเดือมมองๆเลย
แม้แต่หมวกเพิ่นยังบ่ใส่เนาะ
บ่ สีทนได้แล้วไอ้เกิงนี่
โอ้
ไอ้สี่ทนได้เฮ็ดสี่ทนบ่ได้อันนี้
อืม
สีทนได้ใครอยู่เนาะ ถากเสาออกน้อยนึง
มันเกิด
ที่อยากลอง
เสามันอยากขัดน้อยนึง
ไปอยู่ใต้ไอ้เกิดไหมตอนตีที่รุดมาใส่
ตายแล้วเนาะ คุมงาน
ไหนมาคุมงานผัวบ่น้องลอย มาคุมงานบ่
มาเบิ่งซื่อ
โอ้มาให้กำลังใจผัวบ่
คอยก็เฮ็ดคือกันแต่คนเมื่อย
อืม
เฮ็ดคือกันอะไร
โอ้เมื่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวว่าสิมาหอมแก้มผัวก่อนอย่างอันนั้นดอก
ดีใจบ่น้องลอย
ๆป่านนี้ยังสิ
ถาม
บ่
ดีใจบ่
ยันว่ามาหอมไว้ก่อนดิ
บ่
ให้กำลังใจผัวให้ผัวได้มีแฮงตอกต่อดิแม่นแล้วว่าช่าง
แม่นแล้ว
โอ้ยขันเมียหอมแก้มนี่เฮ็ดบ่ได้หยุดจักเทื่อเด้เกิงหมดมือมื้อนี้นะ
อือฮึ
อ่านเว้าเรื่องหอมแก้มมันงอเฉยไอ้เกิ่งนี่
พลังหล่อ
เอ้า
สลอง ย่างแล้วสลอง
<laughs>
สั่งนั่นนี่คือมันหยาดของกันแท้
เว้าให้เมียหอมแก้มมาไปตีตะปูจนงอเขินปานนั้นนะไอ้เกิ่งนี่
เจ้าไปเว่านั่นเลยเวลาเขาตอกปลูกไปเว่าให้มันเงาท
บ่เห็นมันร้อน
เป็นแนวก่อนตะปูน้ำมันหล่น
จักกับเราแล้วจักเราจะเฮ็ดจัง
เฮาบ่เห็นมันร้อน
ตีก็จะได้มักดัก
จนของเฮาสิร้อนแล้ว
เออสังเกตทางคนตีบ้านเฮากับคนตีบ้านเขาเจ้าต่างกัน
ต่างเลยตะกี้ก็คือกันดามมันมันยังบ่ทันได้หักเด้
แม่นบ่
อืมบัดนี้ด้ามมันหักแล้วก็เอาไม้มาเฮ็ดด้ามมันก็นี่มันบ่คือแล้วบัดนี้ <laughs> ในตลาดก็บ่ขายแบบนี้เด้
ตอนตีเจ้าบ่น่ะ
เออสองเทื่อแล้วมันมันจะกิด
อะไรเจ้า
แล้ว
มันหักสองเทื่อแล้วยัง
คือบ่เฮ็ดใหม่ชื่อดามมันซื่อ
ตัวนี้คือว่ามันกักมือนะ
ๆอืม
เจ้าของค้อนตีเนี่ยได้ค้อนตีกับแบบนั้น
<laughs>
เรียบร้อยติ
ำแดดพักผ่อนเด้อ
เออ
แดดแล้วพักผ่อนเด้อ
มาแล้วสิเอาผ้ายางขึ้นไปมุงนะ
เออ
ไปยังมุงกันแล้ว
พอไหนๆยังบ่ได้แล้วเนาะ
บาดเดียวมันมาแล้วได้
ห่านผู้ใหญ่เพิ่นว่า
บ่แล้วดอกกูมันได้ห้องหนึ่งก่อน
เออ ยังบ่ได้ได้ไปแชงเลยยังบ่ได้จักแผ่นเลย
แต่เดียวก็ยังบ่แล้ว
อายังอายังบ่
บาทนี้ อ่ะ
อืม
สั่นแล้วปกติเขานี่ จับเรียกอันนั้น ถนัดแบบนั้นแหละ
โตเฮ็ดให้มันสั่น
แล้วก็ตอกตะปูเนาะ แล้วก็ตอก
มันบ่ได้แล้วนะตอนนี้
เรียบร้อย แดดดีๆพี่น้องเลย
ผู้ยืนนี่ก็บ่ได้ว่าเด้อ
<laughs> แข่งแดดคือกันเด้อพี่น้องเด้อบ่
ห่านห่าน
แต่ว่าแล้ว สั่นเลย
ฉันแล้ว
ยังสั่น
เออ
เราน่ะสิบ่ไหวได้ได้ไอ้กึ่งนะ
ขามันสั่นนะครับ
บ่ สิบ่ไหวได้เราว่ามันแดด
เฮ้ย เอ้า ไผตอกนี่
ให้มันกดลงมา
ไอ้เกิ่ง
หมดเลยตะปู
โอ้ยเบิดแล้วเบิดจะได้แก็บหนึ่ง
ใช่ บอตะปูสิบอันนี้
เบิดก็ไปเอาแล้วซื้อมาเป็นแก๊สผู้เนาะโย ก็เรียกว่าเบิดเลยโย
<laughs> ตอกตอก ดอกสองดอก
ตอกสองสามบาทเบิดแล้วก็เงิดอยู่
ก็มั่งเลยเนาะ
เย็บใส่เบิร์ดเดอร์ค้างมันนี่
เออให้เพิ่นเล่ม
เออเพราะว่ามีเฮ็ดตอกดอกเดียวดอกเดียว
นี่ภาวนา
มันบ่มีแต่ปูเด้
คือคือกันนั่นแหละคือกับใส่กันนั่นแหละแต่ทุกเจ้าลืมดอกมาแล้ว
คือ คือข้อสองก็ได้ใส่บ่
ไปเกิ่งแล้วใดๆมันสิขักเงินเฮือนเจ้าเจ้าก็ตอกมันแน่นให้มันหนาเลย
แม่นแล้ว
เนาะ
เต็มที่โลด
อืม
โอ้
เพื่อนเจ้าของก็เบิ่งเอาเลยตัวใดตัว
ที่
เต็มที่โลด
โง่งี้อยู่ที่ก็มี
ขนาดเมียตัวใดมัน
ของปลอมบ่นี่หรือว่าตอกแน่จะว่าโคตรงูงี้ไปเลย
ตะปูสิบสอง
ไม่ของแท้บ่ตะปูตอกกับบ่เข้า
ขึ้นไปถูที่เด้อระวังลูกไปเหยียบนะเด้อ
นี่ถือแรงตัวมันบ่
ตอนนั้นก็เห็นหน้าอีกคน
โอ้
โอเคพี่น้องเอ้ยอยู่นี่คือเป็นแน่
หยัง จมไม่หยังกันนี่นะ โอ้ยตอกตะปูก็จมอยู่
นะ
เป็นตาใช่บ่
เฮ้อ
มันชัน มันตอกวัฒนัดฮะ
ห่าน ไปเห็ดด้ามไหมค่อยว่า
ก็ก็ก็
ไม่บกก็มีอยู่
โอ้ถ่าย่างแล้วก็บักใหญ่หนึ่ง ก็คือไปกู้ให้มันก็ห่มด้วยแหละ
เออ
โอ้โห โอ้ย
อย่าได้บ่จ่อยอย่าเฮ็ดสิกันได้ อ้าย
โอ้ยตอกตะปูสองดอกชาวบอกบอกใช่ไอ้เกิ้งนี่
มันฮ้อนก็ฮู้มันหา
โอเคพี่น้องเลยเนาะ
ปบอยู่ เย็น อยู่นี่ก่อนบ่าวจ่อยพอไป
คลิปนี้ก็
อยู่นำกันนี่
คลิปนี้แกบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยจบคลิปไว้ก่อนแดดแล้ว
พอกันนะ
พบพอคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ที่อยากแพงทุกท่านทุกคนกลับมาดูมาชม ช่องบ่าวจ่อย Channel นี่แหละพี่น้องเอ้ย ป้า ใช้ได้ช่าง
จ้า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 
และนายอัน
โอเค
โอ้